สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ที่กำลังติดตามช่องของ ดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีนะครับ วันนี้ เรามาพร้อมกับเรื่องราวดีๆนะครับ ที่ จะนำเสนอให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ ยินดีกับชาว Android ด้วยนะครับ ที่ จะมีความปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ <laughs> ก็ตบ
นะครับเว้ย <laughs>
อ่ะ กลับมานะครับแหมนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยอ่ะ นิดหนึ่งครับ แสดงความยินดีกับ ชาว Android ทุกท่าน นะครับ ที่กำลังจะได้รับข่าวดี นั่นก็คือ จะปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ ด้วยความร่วมมือของกระทรวงดิจิทัล นะครับ เรียกสั้นๆเนาะ DE นะครับ ร่วมกับ Google นะครับ ก็จัดทำ Google Play Protect นะครับ ซึ่งทันสมัยมากกว่าเดิม สามารถ ป้องกันแอปดูดเงินและแอปต่างๆที่ไม่พึงประสงค์ได้นะครับ เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันในคลิปนะครับ แต่ก่อนชมคลิปนะครับ อย่างไรแล้วช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณทั้ง 401 User นะครับ หรือ 401 User ที่กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ หวังว่า หลังสงกรานต์คงจะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น หรือว่าจะมี Subscriber เพิ่มขึ้น เยอะๆนะครับ และถ้าคิดว่า คลิปที่ดีเจต่ายนำมาฝากกันมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ต่อๆกันไปด้วยนะครับ เพื่อ ความบันเทิงและก็ความรู้ของท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ แล้วก็ ทักทายทุกๆท่านนะครับ ที่กำลังรับชมรับฟังคลิปเสียงของดีเจต่ายไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางแท็บ To Read นะครับ 1414 plus midd.com Line ต่างๆในกลุ่ม IT นะครับ แล้วก็ Facebook ของดีเจต่ายนะครับ รวมทั้ง TikTok ด้วยนะครับ ก็ต้องทักทาย ทุกท่านด้วยนะครับ ใครฟังอยู่แพลตฟอร์มไหนก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ในแพลตฟอร์มนั้นด้วยนะครับ ส่วนแท็บ To Read ถ้าคิดว่าฟังแล้วรู้สึกดีนะครับ มีความรู้ก็ กดให้คะแนนให้กำลังใจดีเจต่ายด้วยนะครับ ขอบคุณเลยนะครับ <laughs> พูดไม่ค่อยเก่งนะ แต่รักหมดใจนะครับ พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมด ใจ เธอรู้ว่าชอบอะไรจะ หาให้เธอ พอแล้ว <laughs> อ่ะ ไปฟังคลิปกันดีกว่านะครับ
Google ร่วมกับกระทรวง DE เปิดตัวฟีเจอร์ Google Play Protect และแคมเปญเสริมสร้างความรู้ด้านดิจิทัลปกป้องคนไทยจากกลโกงออนไลน์ ฟีเจอร์ Google Play Protect ใหม่เพื่อช่วยปกป้องผู้ใช้ Android จากการหลอกลวงและกลโกงทางการเงิน แคมเปญ Post Check Protect ชวนคนไทยตั้งสติตรวจสอบป้องกันด้วยการนำเสนอเคล็ดลับต่างๆ ผ่านคอนเทนต์ที่เข้าใจง่าย และสามารถส่งต่อกันได้เพื่อให้คนไทยไม่ตกเป็นเหยื่อของกลโกงออนไลน์ การทำงานของฟีเจอร์ป้องกันกลโกงใหม่บนอุปกรณ์ Android หากผู้ใช้พยายามติดตั้งแอป ซึ่งโหลดมาจากแหล่งที่มาที่ไม่รู้จัก และพยายามเข้าถึงสิทธิระดับสูง Google Play Protect จะบล็อกการติดตั้งโดยอัตโนมัติพร้อมแสดงคำอธิบายให้ผู้ใช้ทราบโดยสิทธิระดับสูง 4 รายการได้แก่การอ่าน SMS Read SMS การรับ SMS Receive SMS การช่วยเหลือพิเศษ Accessibility และการฟังการแจ้งเตือน Notification โดยฟีเจอร์ Google Play Protect เปิดที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่ 2 ของโลก ต่อจากสิงคโปร์ ถือเป็นการยกระดับความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ขึ้นไปอีกขั้น นอกเหนือจากการรักษาความปลอดภัยในตัวแบบหลายชั้นที่มีอยู่แล้วทั้งบน Android และ Google Play ซึ่งรวมถึงการป้องกันสแปมใน Google Messages Google Safe Browsing ใน Chrome และ Google Play Protect นอกจากนี้แคมเปญ Post Check Protect ที่ Google ประเทศไทยได้ร่วมมือกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม DE ในการจัดทำคอนเทนต์เพื่อให้ความรู้แบ่งปันเคล็ดลับดีๆ และแนะนำเครื่องมือที่เป็นประโยชน์ต่อคนไทยในการรับมือกับการหลอกลวงทางออนไลน์ประเภทต่างๆ ที่พบบ่อย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญ Post Check Protect ที่จะชวนคนไทยตั้งสติ safety.google ที่มาข่าวประชาสัมพันธ์ Google ประเทศไทย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเว็บบล็อกนัน .com ที่นำข่าวดีๆ มาเผยแพร่ให้ได้ทราบครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ดีเจต่ายนำมาเสนอให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ชมกันคงจะ มีประโยชน์แล้วก็อุ่นใจขึ้นเนาะกับความปลอดภัยของ เราชาว Android นะครับแล้วก็อาจจะหลุดพ้นจากมิจฉาชีพได้แต่ว่า ไม่แน่ใจว่า 100% หรือเปล่าเพราะว่ามิจฉาชีพมันก็เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับและนับวัน AI ก็มีความสามารถมากขึ้นเดี๋ยวผมจะค่อยๆนำเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ AI มานำเสนอให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ชมกันว่ามันทำอะไรได้อีกบ้างนะครับ ช่วงเดือนนี้นะครับอย่างที่เคยบอกกันไว้ว่าวันหยุดเยอะมากมายนะครับใครที่จะเตรียมตัวไปไหนมาไหนนะครับ ตรวจสอบยานพาหนะของท่านให้เรียบร้อยนะครับหรือจองตั๋ว ซื้อตั๋วกันให้เรียบร้อยก่อนวันเดินทางนะครับเพราะว่าหยุดยาวตั้งแต่ บางคนหยุดตั้งแต่สัปดาห์นี้เลยนะครับตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อ่ะ ตั้งแต่วันที่8ไปเลยนะครับจนถึงวันที่16นู่นนะ <laughs> อย่างของผมนี่หยุดตั้งแต่วันที่12นะครับก็คือทำงานอีก2วันก็คือ8 9 8 9 10นะครับ8 9 10 8ไม่ทำสิ8วันหยุดชดเชย วันจักรีนะครับ ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ วันจักรีนะครับแล้วก็9 10 11นะครับแล้วก็หยุดแล้วนะครับแต่ผม เกสักหน่อยแล้วกัน <laughs> อาจจะหยุดยาวไปเลยก็ได้นะครับ <laughs> ก็ใครที่เดินทางก็ขอให้เดินทางอย่างสวัสดิภาพนะครับ ระมัดระวังอุบัติเหตุด้วย เพราะว่า 7 วันอันตรายนะครับ ไม่ว่าจะก่อนกลับ หรือก่อนเดินทางนะครับ ขับรถก็ขับให้อย่างระมัดระวังนะครับ หรือว่า ชาวเราไม่ต้องขับนอนนั่งอย่างเดียว ก็นั่งด้วยความระมัดระวังอย่าหลับ <laughs> ถ้าหลับแล้วเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันจะปลอดภัยลำบากนะครับ ก็อย่าเพิ่งหลับแล้วกันนะครับ แล้วก็เหนื่อยก็ให้บอกคนขับให้หยุดพักตามเซเว่นตามปั๊มน้ำมันเพื่อซื้อของเอาไว้ทานเอาไว้แก้ง่วงกันนะครับ ยังไงเดินทางกลับและไปและกลับอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็ สวัสดิภาพนะครับ แล้วพร้อมกลับมาทำงานใหม่ ในวันเปิดงานวันที่ 17 นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีคนลายาวต่อไปถึง 20 ด้วยนะมั้ง <laughs> นะผมว่านะครับอ่ะ ยังไงขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ยังไงแล้วใครที่ คิดกำลังจะติดตามช่องดีเจต่ายแต่ยังไม่รู้ว่าจะติดตามอย่างไรนะครับ ให้เข้าไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็ไปที่ช่องค้นหา และพิมพ์คำว่าดีเจต่ายผู้ชายสาย ไอที เป็นภาษาไทยติดกันเลยนะครับ หลังจาก พิมพ์เสร็จแล้วกด Enter นะครับ แล้วก็ จะเห็นช่องของดีเจต่ายเป็นชื่อนะครับ รูปโลโก้ยังไม่ได้สร้างยังไม่ได้อะไรเลย เป็นช่องอนาถาเนาะ <laughs> เป็นช่องอนาถาก็นั่นแหละ ไม่ได้เน้นอะไรนะครับ เน้นความรู้แล้วก็สาระให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ชมกัน รูปหน้าตาห้องจะสวยหรือไม่สวยก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะ ไม่สวยแล้ว เพราะว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นโล่งๆนะครับ ยังไงแล้วเอาความรู้เอาสาระดีกว่าใช่ไหม แต่ไม่แน่บางทีอาจจะทำก็ได้ เดี๋ยวดูก่อนดูอารมณ์ก่อน <laughs> แบบนี้ปล่อยแบบนี้ไปก่อนนะครับ มีสิ่งใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะมีภาพ ลกๆที่ห้องไปหน่อยก็คงไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่า อัดกันแบบสดๆแบบนี้นะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ